วิธีคาลิเบรตสีนะครับ Setting Adjust Maintenance Adjust Image Clarity Auto Adjust นะครับ แล้วก็มา Full Adjust มันถามว่าถาดไหนเฉย จะได้กระดาษแบบนี้มานะครับ ก็วางใส่กระจกเลยทีนี้ สีสีดำให้มันชิดฝั่งนี้เสมอนะครับพี่ มันจะทำแบบนี้อยู่สี่รอบนะครับ ก็ปิด ปิดเสร็จก็สแกน Start scan แล้วก็ Start ทำแบบนี้อยู่สี่รอบนะครับ กระดาษออกมาสี่แผ่น แล้วก็เปลี่ยนใบใหม่ เปลี่ยนใบใหม่จนครบสี่แผ่นนะพี่ แล้วค่อยหยุด พอได้แผ่นใหม่มาก็ไปวางเหมือนเดิมนะครับ สีดำอยู่ สีดำอยู่มุมบนนะครับ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่ามันขึ้นว่าหมด โอเคนะครับพี่